สวัสดีค่ะแม่โอลี่และ
ค่ะ น้ำขิง
วันนี้นะคะ แม่โอลี่และน้ำขิงเนี่ยเราจะมารีวิวของเล่นสนุกๆก็คือ DIY พวงกุญแจ
แจ
ซึ่งมันทำได้หลายแบบนะคะ อย่างแบบนี้ที่เราทำเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์มาแปะพวงกุญแจ
อันนี้ก็สติกเกอร์เหมือนกัน
แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งเป็นที่เขาเรียกกันว่ากาววิปโฟมนั่นเองนะคะ กาววิปครีม <laughs> ใช่ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปแนะนำของที่เราได้มาก่อนทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างนะคะ ของที่เราได้มานะคะ อย่างแรกของสำคัญ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำขิง
ที่เอาไว้พวกแปะสติกเกอร์แล้วก็ไว้ใส่กาวครีมมันแบบเหมือนกุญแจ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวต้นแบบนะ ซึ่งเราซื้อตัวนี้มาเขาก็จะแถมเป็นโซ่นะคะ
แบบนี้
แล้วก็
แล้วพอ
ตอนนี้ก็คือเราสามารถที่จะติดสติกเกอร์ได้ หรือว่าใครจะแบบว่า นี่ซื้อมาเป็นกิฟต์แบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาแปะ แล้วแต่เราจะ adapt ทำกันเองเลยนะ แล้วก็ตัวต่อไปที่เราจะได้นั่นคือ
สติกเกอร์
สติกเกอร์ค่ะทุกคน สติกเกอร์คือเป็นสติกเกอร์น่ารักมากๆเลยนะ มีมาให้หลายลายให้เราเลือกฟุ้งฟิ้งแบบนี้ด้วยนะ
แล้วเมื่อเรารวมร่างทั้งหมดนี้แล้วมันก็จะได้เป็นแบบนี
ใช่
้
นอกจากแผ่นที่มันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย มันยังมีเป็นแบบเป็นโทนสีแบบนี้ด้วยนะคะอ่ะของต่อไปที่เราจะเอามาทำกันอันนี้นะ นี่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะทุกคน
ลูกปัด
อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นตัวอะคริลิกอะซึ่งตัวเนี้ยเราสามารถติดกาวสองหน้าก็ได้
แบบลูกปัด
หรือเราจะไปใช้ตัวนี้นี่ก็คือกาววิปครีมนั่นเองนะ
กับครีมก็ได้
คือมันจะมีลักษณะคล้ายวิปครีมนะคะ พอเราแกะออกมาเนี่ยเขาก็จะแถมหัวมาให้แบบนี้ด้วย
เมื่อเรา
ไป เดี๋ยวเราลองไปทำกันดูดีกว่า
จะได้แล้วเราขีดที่กินเป็นลูกเล็ก
ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ไปค่ะ เริ่มต้นกันที่เราจะไปใช้กับกาววิปครีมกันเลยนะ
อย่างแรกต้องเลือกหัวก่อนเขาให้หัวไม่เหมือนกันอันนี้เป็นหัวรูปดาวอันนี้ไม่รู้จะมองเห็นไหมกล้อง
หัวเนี่ย ใช่ เราจะหัวแบบไหนดี เห็นแล้วค่ะแต่บีบออกมาเราจะได้แบบนี้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจ
ไม่มี อันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆที่ดูดฝุ่น
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเลือกสักหัวหนึ่งแล้วก็จะเลือกกาววิปโฟม เอากาววิปครีมมา แล้วก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ เอาละค่ะ น้ำขิงก็เลือกวิปครีมสีไหนนะ สีม่วงมา
สีม่วง
เดี๋ยวเราจะทำการใส่หัววิปครีมกันก่อนนะคะ ไปค่ะ หยิบมาเลย
นี่เราต้องเปิดฝาก่อนนะ
เราเปิดฝานะ มันก็จะมีที่หุ้มมาให้อย่างดีนะคะ แล้วก็แกะมันออกได้เลยนะคะ แล้วก็
แล้วเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็หมุน
ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนหมุนหมุนได้เลยนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกันค่ะ เดี๋ยวน้ำขิงจะทำแบบ หกเหลี่ยมนะคะไหนลองทำซิทำยังไงนะ
อย่างแรกเราก็ต้องบีบให้มันเป็นแบบมันแล้วแต่ว่าเราอยากได้แบบไหนแต่มันคือจะเอาแบบล่างขอบดีกว่า
นี่ค่ะผลงานของน้ำขิงนะคะ เดี๋ยวรอมันแห้งก่อนนะ เย้ รูปแบบที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นแบบสติกเกอร์มาแปะกันไปทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะลอกอันที่มันแปะอยู่กับ ตัวนี้ก่อนนะ เพื่อที่ว่าให้มันใสค่ะ ลอกทั้งสองด้านเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค อ่ะลอกด้านหนึ่งก่อนก็ได้ จากนั้นเราก็จะเอาสติกเกอร์นี่ค่ะ
สติกเกอร์มาเลย
สติกเกอร์เพียบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกมาแปะกันนะ ไปเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วสำหรับตัวนี้ จากนั้นเราก็จะเลือกเป็น
ที่ห้อย
สร้อยมาคล้องมัน
เสร็จแล้วค่ะ
น่ารักมากเลยนะคะ ก็เป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารักทำเองแบบนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนหากว่าใครสนใจนะว่าอยากจะไปสั่งซื้อที่ไหนนะคะ เดี๋ยวแม่จะใส่ลิงก์มาให้นะร้านที่แม่ซื้ออุปกรณ์นี้นะคะ ตรงรายละเอียดคลิปแล้วกันนะคะเผื่อใครอยากเอาไปทำเล่นกันนะ จะบอกว่าสนุกไหม
สนุก
แล้วก็ได้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าชื่นชอบพวกเราต้องทำยังไงนะน้ำขิง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
วันนี้แม่เอาเรียนน้ำขิงไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ